ตัวเราเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยออกท่าไหนมันจะได้ก้นได้ตูด มีสะโพกแบบฝรั่งฝรั่งเขาบ้าง อยากเป็นสายฝอที่แบบเวลาเต้นแล้ว twerk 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 twerk
โอเคได้ครับ
ค่ะ
สามท่าง่ายๆ ช้าๆเก่งค้างไว้แล้วก็ค่อยเปิดขาออก
ตอนนี้คือสั่นสั่นสั่นไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับแคทในรายการฟิตนะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปออกกำลังกาย แล้วก็พาไปทำ activity ที่สนุกสนุกกันค่ะ วันนี้นะคะแคทก็มีปัญหาในเรื่องของ ได้ยินปะ อุ๊ยตีจะเจ็บก้นแล้วเนี่ย ก้น คืออยากมีก้น
คืออยากมีก้น
แต่แบบไอตัวเราเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยออกท่าไหนมันจะได้ก้นได้ตูด มีสะโพกแบบฝรั่งฝรั่งเขาบ้าง เดี๋ยวขอเชิญพี่อาร์ตมาแนะนำเลยดีกว่าค่ะ ขอเชิญพี่อาร์ตค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อาร์ต
สวัสดีครับน้องแคท เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะอะไรอยากได้ก้นได้ตูด
ค่ะ อยากได้ก้นอยากได้ตูด
ทำไมถึงต้องการส่วนนี้
มันแบนอ่ะ อยากเป็นสายฝอที่แบบเวลาเต้นแล้ว
อ๋อ
twerk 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 twerk
โอเคได้ครับ
ค่ะ
โอเควันนี้พี่ก็จะมาสอนท่าบริหารกล้ามเนื้อสะโพกหรือก้น
ค่ะ อืม ค่ะ
สามท่า
ค่ะ
ง่ายๆสามารถออกเองที่บ้าน
ค่ะ
ก็คือวันนี้เราอยู่บนแมท
ค่ะ
เพื่อลดการเจ็บ
ค่ะ
เวลาเจ็บลงเจ็บหลังก็คือปูแมทแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
อืม ค่ะโอเค
ครับ
จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปลุยกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้ว วันนี้มีแมท2อัน เพราะว่าคุณเทรนเนอร์ของเรานะคะ จะออกกำลังกายเป็นเพื่อนแคทนั่นเอง
<laughs>
พี่อาร์ตเริ่มกันเลยดีกว่า ฟิตฟิตฟิตมากเลยตอนเนี้ย
วันนี้ดูแบบมีกำลังใจมาก
ใช่เพราะจะมีเพื่อนออกแล้ว
หลังจากแต่ก่อนออกคนเดียวตลอด
เหงาไง
น้องแคทพร้อมนะครับท่าแรกที่ทำให้ดูก่อนนะครับก็คือเป็นคล้ายๆ
ได้ค่ะ ค่ะ
side plank แต่ว่าเราจะเอาก้นด้วย
ค่ะ
นะครับเวลาเซตวางข้อศอก
ค่ะ
สะโพก หัวเข่าจะอยู่แนวเดียวกันเป็นเส้นตรงแล้วก็พับ
ค่ะ
ขามาด้านหลังแบบนี้เวลาทำ มือเท้าเอวไปหน่อยก็ได้นะหายใจเข้าหายใจออกยกขึ้น
ค่ะ
เกร็งแล้วก็บิดขา
ค่ะ อันนี้คือหายใจออกใช่ไหมคะ
หายใจออกครับลงมาหายใจเข้า
ค่ะ ค่ะ
หายใจออกยก นะครับ
ค่ะ
มาน้องแคทลองเซตท่าดู
ลอง หายใจเข้า
หายใจเข้าหายใจออกยกแล้วก็ค่อยๆหมุน ต้อง ลงเทคนิคนะครับ
ค่ะ
พอตอนเราเกร็งหน้าท้องยกตัวขึ้นขึ้นแล้วก็พยายามเกร็งก้นนิดนึงตอนเรากางขาออกเกร็งค้างไว้ มันจะได้โดนโฟกัสกล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับ
โดนจริงค่ะ
โอเคมา
ตอนนี้คือสั่นสั่นสั่นไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค
ทำสัก 12-15 ครั้งต่อข้าง
ต่อหนึ่งข้างใช่ไหมคะ
ต่อหนึ่งข้าง โอเค
แล้วก็อีกข้างหนึ่ง
มา อีกข้างหนึ่งเราก็กลับ
ค่ะ
พลิกตัวใช่ครับ
แล้วก็กลับด้าน
ยกขาที่สิ่งที่สำคัญเวลาเราทำหัวเข่าเราจะชอบล้ำไปข้างหน้าเนาะพยายาม
ค่ะ ใช่
ดูแนวหัวเข่า1 2 3ยกขึ้นแล้วข้างข้าง ใช่แล้ว ช้าๆเก่งค้างไว้แล้วก็ค่อยเปิดขาออก โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาทำพร้อมกันดู
ค่ะ
ลง1 2 3 10โอเคสลับด้าน
ล่าสุดก็คือตะคริวกินตะคริวกินก้นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชม
<laughs> มาสลับด้านต่อเนื่องเลย
<laughs> อ่ะ
โอเคเซตลายสะโพกให้ตรงนะครับ
ค่ะ
1 2 3ยกแล้วเปิด10โอเค ท่านี้ เราก็จะได้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวด้านข้าง
ค่ะ
แล้วก็สะโพก
ด้านข้างคือ
เอว
เอวข้างๆด้วยโอเคนี่ก็สำหรับท่าแรกนะคะ
ข้างๆ
มาเริ่มท่าสองกันเลยดีกว่าค่ะพี่อาร์ต
ท่าที่สองนะครับง่ายๆครับนอนหงายชันเข่าขึ้น
นอนหงายชันเข่าขึ้น
ลงมา แล้วก็ไขว่ห้างข้อ
ไขว่ห้างอย่างนี้เหรอคะ
อันนั้นก็จะสวยไปนิดนึงครับ
<laughs> โอเค
แล้วก็ส้นเท้าพยายามให้มาชิดก้น
ชิดก้น
เวลาทำนะครับพยายามให้หัวเข่า
ค่ะ ค่ะ
ขนานออกไปไม่ใช่หุบเข้ามาอย่างนี้นะไม่เอา
ค่ะอย่างนี้ไม่ได้ต้องอย่างนี้
ไม่ได้อย่างนี้ฟึบมือวาง
ค่ะ
หายใจเข้าหายใจออกยก แล้วโฟกัสบริเวณที่สะโพกมันจะมี
ค่ะ ไอ้ปุ่มตรงนี้
กระดูกเชิงกรานใช่
ค่ะ
พยายามให้เป็นเส้นตรงที่ขนานกันเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ลง หายใจเข้าหายใจออกยกฟึบโฟกัสให้ขนานแล้วกดหัวเข่า ให้ราบลงไปนะครับ
ค่ะ
โอเคลง
โอเคค่ะ
ทำข้างละ10 ถึง 15นะครับ
ค่ะ
โอเคเปลี่ยนข้างเหมือนกันพร้อมหายใจเข้าหายใจออกยก ลงหนึ่งหายใจออก หายใจเข้าสอง12โอเค
แฮ่
เป็นยังไงบ้างครับน้องแคท
ดีค่ะ
เราจะไม่ขึ้นมานั่งคุยกันใช่ไหม
ไม่พี่อาร์สังเกตนะเวลาทำอะเวลาออกกำลังกายแค่จะไม่พูดแล้วแค่จะไม่พูดแล้ว
โอเค
ไม่มีแรงพูด เอาละค่ะและสำหรับท่าที่2นะคะแคทขอตั้งชื่อให้มันแล้วกันท่าไขว่ห้างเป็นคุณนาย
จริงๆมันจะเป็นคล้ายๆเป็นว่า single bridge exercise
Single Bridge Exercise
ก็คือยกตัวคล้ายๆเป็นสะพานแต่ว่าเป็นเราไขว่ห้าง
ค่ะ ไขว่ห้าง
กล้ามเนื้อที่ได้ก็จะเป็นก้น
ก้น
เป็นหลัก
ค่ะ
hamstring แล้วก็หลังส่วนล่างทั่วไปเขาเรียกกันบั้นเอวแล้วก็ขาด้านหลังก็คือจะได้เข้ารูปขึ้น
ค่ะ ตรงนี้เข้ารูปขึ้น
ใช่
ไม่แบบห้อยต่องแต่งต่องแต่งห้อยต่องแต่งต่องแต่ง
ใช่เพราะปกติส่วนใหญ่เราจะเล่นแต่ด้านหน้า นี่ก็จะเน้น
ถึงว่าเล่นแล้วแบบ ขาลอยเลยอะ
<laughs>
<laughs> เล่นแล้วขาลอยเลยอะ
ครับผม ท่าที่3
ค่ะ
เป็นการเซตขาคล้ายๆกัน
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราใช้สองข้างดึงเข้ามาชิด
ชิดก้น
ก้นมือวางล่างเหมือนเดิม
ค่ะ
หายใจเข้าหายใจออกยกเขม่วท้องพร้อมกับ กาง แล้วหุบกลับมาหายใจเข้า เวลาทำพยายามยกแล้วขมิบก้น แล้วเกร็งท้องค้างไว้ให้ล็อกลายไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยๆกางขา
ค่ะ
แล้วก็กลับมาลงมา เราจะทำกันเท่าไหร่ดีครับน้องแคท
สองทีค่ะสองทีค่ะ
สองทีนะไม่ใช่มา10 ครั้ง
10 ครั้ง
1 2 3ยก ช้านิดนึงเหมือนกัน
เลขจังหวะไปแล้วใช่ไหม
มันเร็วขึ้นเรื่อยๆ9ครั้งสุดท้าย โอเค
เอาละค่ะพี่อาร์ตท่าสุดท้ายที่เราเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้นี้เนี่ยเขาเรียกว่าท่าอะไรคะ
ซึ่งชื่อท่าเป็น bridge exercise เหมือนกันแต่ว่ามีการเพิ่มการกางขามัดที่ได้หลักๆก็คือสะโพกก็คือก้น
ค่ะ สะโพกค่ะกับก้น
ครับก็จะเป็นแล้วก็ต่อมาเป็น hamstring แล้วก็หลังส่วนล่างเหมือนเดิม
ค่ะ เอาละค่ะไหนทวนกันหน่อยนะท่าแรกเนี่ยเราต้องทำทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ10 ครั้ง
10 ถึง 15 ครั้ง
10ถึง 15 ครั้งท่าที่2ก็คือ10ถึง15เหมือนกัน
ใช่
ค่ะแล้วก็ท่าที่3ก็คือ10ถึง15 ครั้งเหมือนกัน
ใช่อันนี้เป็นแค่การแนะนำ
ค่ะ
ส่วนบางคนที่สามารถทำได้มากกว่านั้นหรือมันเบาไป
ค่ะ
สามารถหาน้ำหนักมาถ่วงเพิ่มได้แต่ต้องโฟกัสให้ถู
ถูกจุดใช่ไหมคะค่ะ
กจุดไม่งั้นเวลาเราออกกำลังกายมันก็จะไปโดนมัดอื่นแทนแล้วก็เสียเวลามากขึ้น
ค่ะ แล้วอย่างนี้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยควรเล่นท่านี้ที่เสริมในเรื่องของก้นอะทั้งหมดกี่เซตคะ
ถ้าทั่วไปก็คือ 3-5 เซต
3 ถึง 5แล้วแต่เอาเท่าที่ร่างกายไหวนั่นเอง
แล้วแต่ ใช่
โอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้แคทคิดว่าท่าไม่ยากเลยนะจริงไหมพี่อาร์ตจริงไหมพี่อาร์ต
ง่ายๆครับ
ง่ายๆดูสิเสียงสูงเลยง่ายๆอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากแมทอย่างเดียวเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้ความรู้เยอะมากต้องขอขอบคุณพี่อาร์ตนะคะ
เล่นที่บ้านได้ ยินดีครับ
เอาละค่ะแล้วตอนนี้ได้เวลามาปฏิบัติจริงกันแล้วค่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ท่าออกกำลังกายส่วนก้นกันไปแล้ว ส่วนครั้งต่อไปนะคะแคทจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปออกกำลังกายส่วนไหนของร่างกาย หรือจะพาไปทำ activity สนุกๆอะไรเนี่ยต้องรอติดตามกันในรายการฟิตนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย